ถ้าเก่งทางหนังสือจริง ขอบพระคุณขอรับ
ขอบพระคุณขอรับ
ในเมืองใหญ่ โนรีเป็นเพียงคนอาศัย จึงทำตัวเหมือนด้วงหรือแมลง ที่มีสภาพอยู่บนพื้นดิน แงนหน้าขึ้นดูดอกไม้ ใบที่ชูช่อรับแสงแดดสายลม มีนกและผีเสื้ออันสวยสดงดงามบินไปมา และหยุดทักทายชีวิตอันหรูหราโออาของคนที่มีฐานะดีมีตำแหน่งสูง เสียงหัวเราะที่ดังดังเสียงดนตรีในบ้านท่านเจ้าคุณ โนรีได้ยินได้ฟังอยู่ห่างๆทุกอย่างที่ได้เห็นได้ยิน โนรีล้วนดื่มด่ำจดจำไว้
หน้านี้ดอกไม้กำลังบาน เราน่าจะไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน ดีกว่ามานั่งรูปภาพอย่างนี้
ลูกอ่านหนังสืออะไรอยู่
หนังสือดอกไม้เจ้าค่ะ
อะไรที่ไม่มีในหนังสือ
ก็ชีวิตจริงไงคะพ่อ
แล้วหนังสือเนี่ยดียังไง
หนังสือในแต่ละเล่มคนเขียนน่ะเขาก็ย่อโลกไว้ให้เรา กว่าจะเขียนเสร็จก็ใช้เวลาตั้งหลายปีแต่เราอ่ะอ่านแค่2 วันเท่านั้น ยังไม่เสียเวลาด้วย
พ่อไม่รู้ พ่อไม่ใช่พวกหนอนหนังสือเนี่ย
สวัสดีครับ กำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่ครับ
ชื่อโนรีใช่ไหม
รู้จักชื่อผมได้ยังไงครับ
คุณพ่อบอกว่าเป็นนักหนังสือทำงานหนังสือให้กับคุณพ่อ
แล้วคุณเล็กกำลังอ่านหนังสือเรื่องอะไรอยู่ครับ
อ๋อเป็นหนังสือเก่าแล้วล่ะ เรื่องนางรจนาแต่ฉันน่ะหยิบมาอ่านซ้ำ
อ่านถึงตอนไหนแล้วครับ
อ่านถึงตอนนางรจนาเลือกคู่พอดีอ่ะ
คุณเล็กเจ้าขา ท่านเจ้าคุณถามหาเจ้าค่ะ
ฉันไปก่อนนะ
ครับ สวัสดีครับคุณเล็ก คุณเล็กอ่านตอนรจนาเลือกคู่ อ่านแล้วนางเอกเก่งไหมครับ
เป็นนางเอกที่ล้ำยุคจริงๆ
ล้ำยุคยังไงครับ
เธอทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำอ่ะ
ผมชอบมาก ตอนที่ท่านท้าวสามนให้นางรจนาเลือกคู่ด้วยตัวเอง ไม่ใช้อำนาจบังคับจิตใจลูก ชายหนุ่มทั้งเมืองมาหมดแล้วก็ยังไม่พอ เหลือแต่หนุ่มบ้าใบ้ตัวดำปากหนาก็ยังให้มาอีกด้วย
ให้โอกาสทุกคนจริงๆ
และที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ นางรจนามีสายตาแหลมคม เธอมีปัญญา จึงมองให้เห็นได้ว่า ข้างในเป็นชายหนุ่มรูปงาม
ทำไมคนอื่นไม่มีสายตาอย่างเธอบ้างนะ คนที่คิดได้อย่างเนี้ยควรเป็นนักประพันธ์
แต่ครูบอกผมว่า นักประพันธ์ไส้แห้งนะครับ
เธอก็เก่งทางด้านหนังสือนี่ ไม่ลองก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นฉันนะ
ผมเคยเขียนมาแล้วครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่อยุธยา ครูยังชมเลยนะครับเพราะผมเขียนได้ดีเกินวัย
นักประพันธ์น่ะ มีแค่ปัญญา ปากกา แล้วก็กระดาษ ก็เริ่มต้นได้แล้ว แล้วทำไมยังไม่ลองอีก หนังสือก็อ่านมามากแล้ว เธอน่าจะลองเขียนเองดูบ้างนะ
ผมยังอ่านได้น้อยแต่ กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะครับ คุณเล็กครับ ผมชอบนางรจนาจริงๆนะครับ
ชอบตรงไหน
ทันคน มีปัญญา แล้วก็แก้ปัญหาได้ดีเยี่ยม
แล้วเธอก็สาว และก็สวยด้วย
ใช่ เธอสาว แล้วก็สวยจริงๆสวยกว่าทุกๆคนที่ผมเคยเห็นมา
แถวนี้ไม่มีรจนา
ไม่แน่นะครับ ถ้าวันหนึ่ง ถึงเวลาแบบนางรจนาขึ้นมา คุณเล็กจะทำยังไงครับ
ฉันก็ยังไม่รู้พ่อฉันเลย ว่าคุณพ่อฉันน่ะคิดยังไง
เล็กเจ้าขา มีแขกมาหาเจ้าค่ะ
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
ครับ คุณเล็ก
โนรี นี่หนังสือเล่มใหม่ฉันอ่านจบแล้วฉันอยากให้เธออ่านอยากรู้ว่าเธอคิดยังไง
ได้ครับ คุณเล็กอยากรู้อะไรบ้างครับ
ฉันอยากรู้ว่าโครงเรื่องดีไหม
ถ้าโครงไม่ดี บ้านก็พังเท่านั้น
ฉันอยากรู้โครงเรื่องไม่ใช่โครงบ้าน
แล้วอย่างอื่นล่ะครับ
อยากรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวสมจริงแค่ไหน บทสนทนาเป็นอย่างไร ฉากแต่ละฉาก เหมาะสมไหม
สวยจริงๆ
เธอยังไม่ทันได้เปิดอ่านเลยนะแล้วเธอรู้ได้อย่างไรว่านางเอกเรื่องนี้สวย
นางเอกอีกเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องอะไร
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเลยครับ
วันก่อนเธอบอกว่าหลวงตากับพ่อสอนเธออ่านหนังสือ
ใช่ครับ เที่ยง พ่อจะอ่านหนังสือให้ผมฟังก่อน แล้วแม่ก็จะพาผมไปฝากกับหลวงตาที่วัด ผมจะได้เรียนหนังสือหลังจากเพล พอผมอ่านหนังสือออกพ่อก็ชอบให้ผมอ่านหนังสือให้พ่อฟัง
เป็นพ่อที่น่ารักจริงๆพ่อเธอนี่เก่งมากเลยนะที่ชอบอ่านหนังสือ ชอบสะสมหนังสือไว้ในบ้าน คนในเมืองหลวงหลายบ้านน่ะยังไม่มีหนังสือได้อ่านเลย
พ่อผมเป็นชาวบ้านธรรมดา ชอบทำนาทำไร่ แล้วก็ชอบตั้งวง
ตั้งวงพูดคุยเรื่องหนังสือกันหรือ
ทนหน่อย เอาเลย
หลายเรื่องครับ
ชาวบ้านที่นั่นก้าวหน้ากันจริงๆเลยนะ แต่ไม่เหมือนพ่อฉัน ที่ชอบส่งลูกไปเรียนหนังสือไกลๆนานๆฉันถึงจะได้กลับบ้าน
ชีวิตเราคงจะลำบาก ที่ไปหลงรักผู้หญิงที่สูงสักกว่า คิดว่าวันหนึ่ง เราจะมีฐานะดีพอ ที่จะไปเยอหน้าอ้าปาก ไปพูดกับคุณเล็กในฐานะคนรัก ถ้าวันใด เราได้คุณเล็กมาอยู่ในอ้อมแขน วันนั้น ชีวิตเราคงจะมีความสุข ไม่มีสิ่งใดอีก ที่ต้องการในชีวิตนี้ แต่จะเป็นไปได้อย่างไร
การแต่งหนังสือในบ้านเราเนี่ยจะยึดเป็นอาชีพที่แท้จริงไม่ได้หรอก โนรี ครูอยากจะเตือนเธอไว้เพราะครูไม่อยากให้เธอลองครูไม่อยากให้เธอเนี่ยลำบากเหมือนครู อย่างที่ครูเคยลำบากมาแล้ว
เรื่องนี้อ่ะฉันไม่เห็นด้วยเลยนะ
ครูเตือนผมด้วยความหวังดี ครูไม่อยากให้เธอลอง กลัวว่าเธอจะลำบาก เหมือนที่ครูเคยลำบากมาแล้ว
แต่เธอไม่เหมือนครูเธอนี่
ต่างกันตรงไหนครับ
เธออ่ะเป็นเสมียน มีรายได้เลี้ยงชีพ ไม่ต้องกลัวอดแต่ครูเธออ่ะไม่มีรายได้อย่างอื่น
ครูยังย้ำว่า สมัยก่อน ครูก็เหมือนเธอนั่นแหละ ชอบอ่าน ชอบขีดชอบเขียน แล้วก็ชอบจินตนาการ ฝันว่าสักวันหนึ่ง นักประพันธ์จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้
ฉันเห็นด้วยนะ ที่ว่าหนังสือควรช่วยเปลี่ยนสังคมได้ แต่เรื่องเงินทองอ่ะฉันว่าไม่สำคัญ
แล้วอะไรล่ะที่สำคัญ
คนที่ฉันรักคนที่ฉันเลือก เขาจะต้องเป็นนักประพันธ์ ที่สามารถกล่อมใจฉัน ให้มีความสุขกาย แล้วก็สุขใจ บทประพันธ์ของเขา จะต้องสามารถยกคนทั่วๆไป รวมถึงฉันเองด้วย ให้ขึ้นสู่ชีวิตใหม่ ให้พ้นจากชีวิตที่จำเจที่เห็นอยู่ทุกวัน ช่วยพ้นจากความไม่รู้ ที่ตกเป็นเหยื่อของสังคม แล้วก็เหยื่อของการเมืองด้วย
คนไส้แห้ง จะช่วยยกให้คนอื่นสูงขึ้นได้หรือ ช่วยตัวเองยังไม่ได้ แล้วจะช่วยคนอื่นได้อย่างไร
เขาอาจจะเป็นคนจนก็ได้นะ แต่ต้องมีปัญญา มีความคิด มีความมุ่งมั่น แล้วก็อดทน ถ้อยคำที่หลั่งไหลออกมาจากปากกาของเขานั้น จะต้องทั้งหวาน สะเทือนใจ อ่านแล้วฝังอยู่ในจิตใจ
แค่นั้นหรือ
คำพูดของเขา จะต้องระคนด้วยน้ำตา และยาพิษ เมื่อใดที่ฉันพบคนเช่นนั้น เมื่อนั้นแหละ โนรี
ในส่วนลึกโนรีหวังว่า
ฉันไปแล้วนะ
วันหนึ่งคุณเล็กจะมาอยู่ในอ้อมแขน ดูเหมือนว่า สิ่งที่ต้องการเหมือนจะเอื้อมถึง แต่สิ่งที่โนรีไม่เข้าใจก็คือคุณเล็กพูดออกมาด้วยอารมณ์ที่ถูกกล่อมเกลาด้วยหนังสือที่คุณเล็กเพิ่งอ่านจบลงคุณเล็กพูดด้วยจิตใจของนางเอกในหนังสือเล่มนั้นที่ยอมสละชีวิตอันโออาเพื่อนักประพันธ์หนุ่มคนนั้นที่มีความประสงค์จะปฏิวัติสังคมเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่สิ่งที่ดีกว่า โนรีไม่รู้ว่าคุณเล็กพูดเพราะอยากได้ยินถ้อยคำที่จับใจนั้นออกจากปากตนเองคุณเล็กมิได้มีความหมายอะไรเกินไปกว่านั้น โนรีเขียนหนังสือได้เร็วมาก เพราะเขามีแรงบันดาลใจมาจากความรู้สึกที่รักคุณเล็ก รวมทั้งถ้อยคำของคุณเล็กที่กล่าวออกมาอย่างท้าทาย
บทประพันธ์ของเขา จะต้องสามารถยกคนทั่วๆไป
คำพูดของคุณเล็ก มีผลพลิกชีวิตของโนรี
รวมถึงฉันเองด้วย
จากทางเดินงานราชการ สู่หนทางของนักประพันธ์ ตั้งแต่วันนั้น โนรีเริ่มเขียนหนังสือเป็นเรื่องชายหนุ่มคนหนึ่งที่อาภัพยากจน แต่หลงรักหญิงสาวที่มีฐานะดีกว่า ความรักของเขาจึงเป็นรักที่สุดเอื้อม ขณะที่เขียนนั้นความฝันของเขาทั้งหมด หลั่งไหลออกมาเป็นตัวหนังสืออยู่บนกระดาษด้วยแรงรักของมันเอง เขาจึงเขียนทั้งคืนไม่หลับนอน
คุณเล็กครับ นี่เป็นเรื่องแรกของผม ที่ผมตั้งใจเขียนให้คุณเล็กอ่านเป็นคนแรกนะครับ
ค่ะแล้วฉันจะอ่าน แล้วชื่อเรื่องอะไรหรือ
ความรักของโนรีครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
โนรี